สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับทีมงานคนรักบ้านเกิดนะครับมากันที่ ปทุมธานี ฟาร์มผึ้งพันปลานะครับเพื่อที่จะมานำพันปลาไปให้กับพี่น้องตำบลหนองรีเพื่อทดลองการทำโครงการธนาคารอาหาร ใน 115,000 ตัว เรามากันตั้งแต่เช้านะครับเลยเยี่ยมชม กับบ่อพันปลาของผึ้งพันปลาบริเวณด้านในนะครับที่เป็นสถานที่เพาะพันธุ์ปลาจำหน่ายทั่วประเทศ นะครับ พันธุ์ปลา 50,000 ตัวล็อตที่2นะครับกำลังจะออกจากฟาร์มไปถึงตำบลหนองรีให้กับพี่น้องชาวตำบลหนองรีที่ต้องการพันธุ์ปลาไปปล่อยนะครับ หมู่ 7 บ้านวังแสนดีเป็นจุดแรกที่เรามาลงในวันนี้แล้วก็ไปที่หมู่ 10 บ้านโคกคีนะครับ ชาวบ้านก็เตรียมกระมังนะฮะถังมาใส่พันธุ์ปลานะครับอันนี้ก็จะมีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านนะครับมารอรับพันธุ์ปลาอยู่ที่ศาลาประชาคมของหมู่ 10 บ้านโคกขีครับ จากนั้นเราก็เข้าไปในพื้นที่หมู่ 5 บ้านน้อยพัฒนานะครับที่บริเวณด้านในคลองโสม ได้ขอพันธุ์ปลาเราไว้นะครับก็จะมี บริเวณด้านในแล้วก็จะมีอ่างพัก พันธุ์ปลาก่อนที่จะลง สระนะครับ
ไปตามอยู่ อ๋อ ไปตามคนมารับอยู่
ชาวบ้านที่รับพันธุ์ปลาไปก็จะเอาพักไว้ที่บ่อพักก่อนนะครับก่อนที่จะลงสระลงบ่อของตัวเองนะครับ อากาศร้อนนะครับก็ต้องพรมนิดนึงก่อนที่จะเดินทางไปหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ สำหรับในพื้นที่หมู่ 5 นะครับก็จะมีหลายรายนะครับที่ต้องการพันธุ์ปลานะครับคุณครูเพนก็นำไปเลี้ยงที่บ่อด้วยนะครับ
ตาไม่ดี ตา
ไม่สบาย แต่ยายสบายดีตาไม่ดี
ตายายเขาขอไว้เอาให้ตายายปล่อย
ไม่เป็นไรครับตาไม่ดีไม่เป็นไร
ให้ตายายปล่อย ตายายจะปล่อยไหนขอไว้ บ่อเนี่ยมาเนี่ย
จับหน่อยรับอะไรรับ
สำหรับนาทินนะฮะหมู่ 5 เช่นเดียวกันก็จะไปปล่อยที่ในไร่นะครับซึ่งมีสระน้ำขนาดใหญ่ วันนี้รับไป 1 ถุงก่อนนะครับแล้วก็ครั้งหน้าก็จะเอามาเติมให้นะครับ
ก็ให้มันตายได้ตัวหนึ่งอ่ะ
มันวิ่ง
ตายได้ตัวเดียวมันมี500ตัว
ทางมันไม่ได้เรียบ
สำหรับพันธุ์ปลาที่เราเอามาเป็นพันธุ์ปลานิลนะครับจำนวนรวมทั้งหมด 115,000 ตัวนะครับ เราไปกันที่บ้านน้าน้อยนะครับ แล้วก็น้าอึ่งน้าแมวนะฮะที่สั่งพันธุ์ปลาไว้ลงที่ บ่อของ ทั้ง3ท่านนะครับ สำหรับพันธุ์ปลาทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงการธนาคารอาหารของทีมคนรักบ้านเกิดนะครับ ที่พยายามที่จะทดลองโครงการเพื่อที่จะของงบประมาณกับจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็ทำโครงการไว้เพื่อคนตำบลหนองรีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการดีๆแบบนี้นะครับ ก็คงจะมีกันไปเรื่อยๆสำหรับ ทีมคนรักบ้านเกิดนะครับ เดี๋ยวรอติดตามว่าปลาจะโตแค่ไหนนะครับ ในครั้งหน้าสวัสดีครับ